เลย
นี่ต้องโทษดีเจคนนี้นะ จริงๆแล้ว อันนี้บอกแล้ว
อย่าเรียกเขาเป็นดีเจเป็นวันนี้เป็นโคโปรแกรมนะฮะผิดคิวด้วยเมื่อกี้
เป็นโคโปรแกรม นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะคะนี่คือหนึ่ง
คุณส่งให้ผมเลยสิเขาจะไม่รู้ว่าผมเป็นเสียงใคร
อะไร อ๋อ
ผมไม่ใช่ลุกนะ
พี่ไม้มา
วันนี้ขอต้อนรับดีเจอีกหนึ่งคนของคลื่นเรานะคะวันนี้รวมกันเลยพิเศษจริงๆ
สวัสดีเนี่ยจริงๆปกติสามคนไม่เคยอยู่ด้วยกันเลยนะ
อ่าฮะ ไม่เคยอยู่ด้วยกันจริงๆ
ครับเพราะว่า
มาสู้กับพวกเราสาม
นี่เป็นพิเศษจริง
เห็นเป็นเดอะสตาร์ก็เลยรู้สึกเป็นเกลียดมาก
คนไงฮะ
ๆเป็นเกียรติทีเดียว
เป็นเกลียดมากเลยนะครับอยู่ด้วยกัน
อ๋อนะคะก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับพี่ไม้ด้วยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันอีกเบรกหนึ่งนะคะเมื่อสักครู่นี้เปิดไปเพลงของพี่ดิวด้วย
ครับ
ครับผม
ครับ
เพลง
ลมใต้ปีก
ลมใต้ปีกครับ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเพลงที่แบบ
ที่จะบอกว่าลมใต้จักรแร้
เพราะมากอีกหนึ่งเพลงของพี่ดิวนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อเลยว่าเป็นยังไงในส่วนของมิวสิกวิดีโอมีหรือยังคะพี่ดิว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มีแล้วครับมี
ยัง
ฮะ
แล้วครับมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
นั่นเขาบอกว่ามีแล้ว
เอาไปแล้ว
วันนี้ปล่อยวันแรกวันนี้ปล่อยวันแรก
ไม่คือจะบอกว่ายังไม่ได้ดู
อ๋อ
ต้นน้ำยังไม่ได้ดูเดี๋ยวไปหาดูเลย
ไม่ก็เข้าไปใน YouTube เลย Exact Channel ดูได้เลย
อ่าฮะแล้วเป็นยังไงครับใครเป็นพระเอกคะ
ครูแบงค์ครับ
ครูแบงค์
ครูแบงค์จากบ้านเดอะสตาร์
เบยนางเอกเหรอคะ
ไม่พี่ไม่ติดต่อลิศอ่ะ
เบย
เขาอยากได้คนที่เต้นเป็นแล้วก็ดู สูงกว่านางเอก
อืม
โอเคจบได้
ไม่ได้ยิน
โดนไปหนึ่งดอก
แล้วนางเอกอะคะ
นางเอกครับเป็นน้องเฟื่องระดาครับผมน้องเฟื่องระดาเป็นนางเอกใหม่เล่น
อ๋อ
MV ผมตัวแรก
อืม
นางเอกน่ารักมากคือเข้าไปเนี่ยคือผมว่าหลายๆคนดูแต่นางเอกแน่นอน
อืม จริงไม่ฟังเพลงเลย
ไม่มีใครฟังเพลงพี่
ฟังเพลงก็ได้ฟังเพลงก็ได้เพลงก็ยินดี
นะกับเพลงบรรยากาศชวนเปรี้ยงพล้ำนั่นเองแล้วก็เดี๋ยวจะมีอัลบั้มออกมาอีกทีหนึ่งก็จะมาโปรโมทกันอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะ
ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับ อีกนิดนึงผมต้อง
มีฉากกั้น
เกิดคดีฆาตกรรมในนี้แน่นอนครับผมอาจจะเป็นคดีฆาตกรรมกันได้
อาจจะเป็นคดีฆาตกรรมเดี๋ยวพูดคุยที่หมอฤทธิ์นิดนึง
อ่า
หมอฤทธิ์มี SMS มาค่ะ
ถึงคิวได้เหรอฮะ
ถึงคิวแล้วจ้า
โอเค
ได้เกิดแล้ว
เป็นเกียรติ
อ่า
เป็นเกียรติเลยทีเดียวเพราะว่ามีคนถามถึงหมอฤทธิ์
มากครับ ครับ
อ่ะสักหนึ่งข้อความสักหนึ่ง
มาเยอะมาก
เวลามีน้อยเวลามีน้อยข้อความนี้ด้วยครับ
ข้อความ
ครับ
ครับ
เขาบอกว่าอยากฟังเพลงหนึ่งในพันล้านสดๆให้ลิศ
ร้องแทน
ร้องแทนกันได้ไหม
กัน ไหม
ห้องลับลิศรักกันสุดลิศรักลิศเหมือนกันนะ
ขอบคุณสำหรับคำถาม
อ่านตามเลยเนี่ย
เออ
ช่วยดูหน้าลิศด้วย
ครับ ยังร้องไม่เป็นยังร้องไม่เป็นเพลงมันใหม่
อ๋
อ๋อ
ฮะเพลงใหม่แต่เพราะ
อ จริงจริงเพราะ
ใช่ครับโอ้เพราะเลย
เพราะอะไรเพราะอะไรครับ
เพราะเลย
เพราะจริง
เพราะอะไรเพราะอะไรถึงร้อง
เพราะอะไรถึงร้องไม่ออก
หนึ่งในพันล้านใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยยังไงให้พี่ฤทธิ์นี่ช่วยบอกโปรโมทเพลงให้เพื่อนหน่อยอะไรอย่างงี้
ได้วันนี้มาทำเพื่อคนอื่นแล้วครับวันนี้ไม่มีเพลงตัวเอง
นี่มีมาจากหาดใหญ่ด้วยนะครับ
เป็นบุคคลที่น่ายกย่องอ่ะ
คิดถึงฤทธิ์ได้ยินเสียงฤทธิ์ผ่านวิทยุออนไลน์แล้วมีความสุขมากหายคิดถึงไปนิดนึงจากพี่หมวยหาดใหญ่ฮ่าฮ่าฮ่า
ค่ะ
อืม
<laughs>
ต้องเอาทุกช็อตเขาพิมพ์อะไรมาตอบหมด ถามน้องฤทธิ์ค่ะว่า
ครับ
ถามน้องฤทธิ์ค่ะว่าอ่าน SMS นะคือผมเป็นผู้ชายนะฮะถามน้องฤทธิ์ค่ะว่า
อ๋อครับครับ
คือผมไอ้นี่ออกตัวแรง กลัวกระแสเลยกัน
เรียน ไม่มีคำถามมาแปลกๆหลังไมค์หลายครั้งแล้ว
ครับ
ถามน้องฤทธิ์นะฮะว่าเรียนหนักมากๆแบบนี้ไม่ทราบว่าดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
โอ้โห
ชาวคลินิกหมอฤทธิ์รักและเป็นห่วงน้องฤทธิ์มากค่ะคิดถึง
คิดถึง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 มีห้าถึง
อ๋อ
มายมกมายมก
ครับ
อันนี้อ่านให้ฟังหรือให้ตอบครับ
ตอบ
อ๋อ
ตอบ
ครับ
อ่านคำถาม
ทำไมเขาบอกว่าเรียนหนักไง
ก็เรีย นหนักไงครับ ก็เรียนหนักก็พยายามใช้เวลาว่างที่มีให้คุ้มค่าครับกินข้าวบ้างหรือว่าส่วนใหญ่ก็นอนดึกอะพี่เราจะเรียนเสร็จก็อ่านหนังสือก็ดึกแล้วก็ได้นอนเลย
จะร้องไห้ไหมเนี่ย
ไม่
จะร้องไห้หรือเปล่า
ไม่ลองไม่ลอง
อ๋อเหรอ
ลิพูดไม่ออกอ่ะ
เออ
แล้วก็ SMS ล่าสุดนะคะนี่คือวงเล็บมาบอกว่าช่วยอ่านออกอากาศให้ด้วยบอกว่าพี่ตุ้มรักแล้วก็คิดถึงมากๆเลย
อุ้ยขอบคุณครับ
อืม พี่ครับผมอยากรู้ถ้าเกิดวงเล็บให้อ่านออกอากาศให้ด้วยพี่จะอ่านทุกคำถามไหมครับ <laughs> ผมอยากรู้จริง
ต่อไปต้องวงเล็บมา
ต่อไปมีแต่คนวงเล็บ
ทุกคนวงเล็บมาอ่านให้ด้วย
วงเล็บมา
ใช่ถ้าไม่วงเล็บมาเราก็อ่านแล้วรับทราบเองอะไร
โอเค
ครับ
อย่างงี้นะคะนี่ก็เป็น SMS บางส่วนเท่านั้นที่ถามมาสำหรับแต่ละคนในส่วนของพี่ห้านี่ต้นรายการมีเยอะมาเหมือนกันว่าดูแลสุขภาพด้วยนะเดี๋ยวจะสนับสนุนในส่วนของอัลบั้มพี่ดิวก็มีมาบอกว่าบรรยากาศชวนเพรียงพล้ำเนี่ยเพราะมาก
อืม อืม ขอบคุณครับขอบคุณที่พูดชื่อถูกแล้วด้วยครับผม
อยากเพลงถามมา
สะกดนานมากคำว่าเพรียงพล้ำนะจ๊ะ
ครับผม
ก็ยังไงก็ต้องติดตามนะคะแล้วก็ส่วนหลายๆคนอาจจะงงอ่ะพี่ไมค์พูดนิดหนึ่งก็ได้นะจริงๆแล้วนะ
ไม่รู้จะเอาตรงไหนไปแทรกไง
เอาเหรอ
คือบางทีน้องต้นน้ำก็ใส่ซะแบบไม่เหลือให้ช่องไฟให้พี่สองคนเลยอ่ะ
มันแบบบรรยากาศมันชวนเพลียงพล้ำมากเลยอ่ะ
เย้
เขาหมายถึงง่วง
ขอบคุณครับ
นิดนึง
นอน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นิดนึงพี่ไมค์เอาซะหน่อยได้ไหม
เพราะว่าพวกพี่เขามากันอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่ได้มาโปรโมทแต่เพลงแต่อัลบั้มไงเ
แค่พูดชื่อก็ดีใจ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
พราะว่าเขามีงาน
อ่ะต่อแล้วไงต่อแล้วไง
ทำไมพี่มาเดี่ยวชอบเป็นกขค
วันก่อน ไอ้ยะ
ทำไมพูดแบบนี้
เอาหมดไม่มีอะไรเล่นไม่มีอะไรเล่น
หมดเลยไม่มีอะไรเล่นแล้ว
วันพรุ่งนี้รับสมัครเดอะสตาร์9
มีคนถามมาว่าจะไปไหน
เอา
เอา
ก็เลยตอบเขาไปว่าโอ้ยนี่คิดมาจากบ้านเลยเว้ย
อะไร
มันเพลงอะไรนะ
มุกนี้เชื่อ
จะไปเป็นดาวโดด
จะไปเป็น
ชัด
พี่เชื่อแล้วว่าพี่เพียง
ไม่ใช่เนี่ย
จริง
อันเดียวกันนี่แหละ
อันเดียวกัน
จะไปคว้าเพื่อดาวดวงนั้น
จะไปเป็นดาวตรงนั้น
จะไปเป็นดาวดวงนั้นอันนี้คือสากินมา
โอ้พี่สีข้างพี่ถลอกแล้ว
ที่จริงเตรียมมาดีกว่านี้แต่ว่า
ตื่นเต้น
โอเค
อ่ะพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวแบบว่าเชิญชวนสำหรับใครที่แบบว่ามีความฝันเดียวกันอยากจะเป็นนักร้อง
อือฮึ
ค่ะ
ก็คือการประกวด The Star 9นะฮะซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยชาวขอนแก่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะที่เขาเรียกว่าไงที่หลายๆคน
ผลิต
โอ้
จับตามอง
พี่ฤทธิ์นี่อีสานไหม
อีสานครับ
ดูจากหน้า
ไม่ใช่ก็คือประกวดเวทีภาคอีสานหรือเปล่า
ไม่หมายถึงว่าประกวดของอีสานไหมอ๋อ
อ๋อใช่ใช่ครับ
ใช่นะ
ใช่ครับอีสานเหมือนกัน
พี่ดิวอีสานเหรอคะ
ประกวดภาคอีสานครับ
อีสานเหมือนกันนะฮะ
พี่ฮั่นนะคะ
ผมภาคกลางครับ
คนเยอะไหมโอ้โหคงจะแบบสุดๆ
คนเยอะครับคนเยอะครับผมไปร้องแต่ตี 4ครับ
อือฮึ
โอ้โห
ซื้อหมูปิ้งไปกินตรงนั้นเลยทีเดียวเชียว
อ๋อถ้าเดินไปซื้อหมูปิ้งก็คงไม่ได้ออดิชั่นแล้วล่ะครับ
โดนลัดคิวไป
ก็ซื้อก่อนเข้าไปต่อแถวดิ
แมน
มันยังไม่ขายเลย
ตีสี่ยังไม่ขายหรือเปล่าวะ
แล้วก็พี่ดิวอะคะตอนนั้นแบบว่าไปรอกันตอนกี่โมงกี่ย่ำกี่ยาม
โอ้ยผมไป8 โมงครับ
ทันด้วยเหรอ
ทัน8 โมง
มันต้องแบบการใช้ชีวิตของคนภาคกลางกับคนภาคอีสานไม่เหมือนกันไง
ใช่ผมไป 8โมงแต่ว่าเอิญ อยู่ใกล้ไง อยู่ใกล้อยู่ไม่ไกลมากเท่าไหร่
อยู่ไกลกันอยู่ไม่ไกล
ครับ
ใช่พี่อยู่ใกล้คือ
โอเคค่ะ
ใกล้ก็คือไม่ไกล
ไม่ไกล
มันเป็น adverb ขยาย
เข้าใจ
มันเหมือนกัน
เข้าไปอีกที
เอาความจริงของการรับสมัครใน The Star 9ครั้งนี้ดีกว่าที่ภาคอีสานจะเป็นวันพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่แล้ว
พรุ่งนี้ เป็นยังไงคะเชิญชวนเลย
อ่าฮะ
ครับผมก็อยากจะชวนน้องๆทุกคนนะครับผมที่มีความสามารถมีฝันนะครับผมอายุ 15 ถึง 25 ปี
อืม
ยังไงก็ตบเท้าเข้ามาสมัครกันพรุ่งนี้เยอะๆครับผม
ตบ ว่าแล้วต้องเล่นจริงๆ
ที่ไหนฮะที่ไหนฮะ
เป็นเด็กอยู่สุขบ้างไหมเนี่ยฮะลิน
ที่ไหนครับผม
ครับผมที่โรงแรมเจริญธานีครับผม
ครับ
ก็จะเจอพรุ่งนี้พี่ดิว
พรุ่งนี้จะเป็นน้องฮั่นกับน้องฤทธิ์
ไม่อยู่ อืมพี่ริทนี่ก็โดดเรียน
มีฤทธิ์กับพี่ฮั่นครับไปรับสมัครไปแปะป้ายใบสมัครให้เลยฮะ
ครับ
อ๋อแบบแปะตรงหน้าอกหน้าอกหน้าอกเลยทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอาเรื่อง
ครับ
อืมเอาเรื่องเอาชอย
เอาชัย
เห็นบอกว่าครั้งนี้ใบสมัครมีจำนวนจำกัดด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับ
จำกัดนี่คือบอกจำนวนได้ไหมฮะว่า
ใช่ครับ
ประมาณ
จำกัด
เอาเป็นว่าให้ทุกคนมาดีกว่า คนที่แบบอยากแสดงความสามารถก็มากันเยอะๆนะครับ
เอางี้ใครแบบคือต้องบอกว่าภาคอีสานเป็นภาคที่มียอดการรับสมัครคนมาสมัครเยอะมากแต่ละปีแล้วก็คือใบสมัครก็อาจจะไม่พออะไรเงี้ยก็คืออยากให้มาแต่เช้ากันใครมาเช้าได้มาแต่เช้าเลยดีกว่า
ฮะ
ใช่
คือไปตั้งแต่เที่ยงคืนเลยดีกว่า
มา
โอ้โหใช่ครับเที่ยงคืนหนักไปนิดนึงนะ
ไปร้องแต่ตอนนี้เลยจริงๆ
พี่กว่าพี่จะได้ออดิชั่นนะครับพี่ใต้ตาอะไรไปหมดแล้ว
<laughs> ก็ไปแต่งตัวไปอาบน้ำอยู่โรงแรมเลย
อันนี้อยากฝาก อีกข้อหนึ่งคือน้องๆหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดอยากได้สบายสมัครนะมาประมาณตีสองตีหนึ่งเที่ยงคืนมันทำให้เสียสุขภาพนะแล้วมันทำให้เรา
อืม
แสดงความสามารถได้ไม่เต็มที่ด้วยอย่างแรกที่ให้คำนึงถึงสุขภาพตัวเองเป็นหลักก่อนด้วยเพราะมันสำคัญมากจริงๆ
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนนะครับที่จะมาประกวดในเวที The Star 9เนี่ยอยากจะได้ยินจากพี่ๆทั้ง3คนซึ่งผ่านเวทีการประกวด The Star มาทั้ง 3คนแล้ว
ครับ
เทคนิค
ว่า พี่เรามีการเตรียมตัวยังไงอะเตรียมเสียงยังไงให้มันแบบว่าเอ้ยร้องแล้วปุ๊บปุ๊บผ่านแล้ว
เออใช่ใช่
มันโดนใจมันใช่
เข้าไป อะไรประมาณนี้เลยอะคือแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการเตรียมตัวแล้วก็อยากจะแนะนำน้องยังไงฮะ
อืมค่ะ
อ่ะ
อ่าเชิญเชิญเชิญ
ท่านก่อนท่านก่อน
อ่ะ
เอาเริ่มจากใครก่อนเริ่มจาก
ท่านไง
ก็
เริ่มเกี่ยงแล้วเริ่มเกี่ยงแล้ว
มีสะกิดกันด้วย
ไม่ต้องบอกว่าพวกเราก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ยมีก็คือการขยันหมั่นฝึกซ้อม
ค่ะ
ก่อนการเตรียมตัวที่ดีก่อนจะมาออดิชั่นครับผมแล้วก็
ครับ
มีพยายามมีสมาธิให้มากๆ อันนี้เราพูดได้นะครับ แต่ว่าเวลานั้นเราทำไม่ได้เหมือนกัน
อือฮึ
ควบคุมยากมากคือแบบต้องบอกว่ามันมีอาการประหม่าตื่นเต้นต่างๆอะไรเงี้ยก็พยายามมีสมาธิอยู่กับตัวเองเยอะๆครับผมไม่ต้อง
ครับ
แข่งขันกับใครแข่งกับตัวเองดีที่สุดครับผม
อือฮึ
อือหือพี่ดิวเหรอคะ
ครับผมจริงๆคือที่บอกว่าเรื่องของการฝึกซ้อมการความขยันเนี่ยผมว่าน่าจะฝึกมาก่อนหน้านั้นก่อนมาประกวดนานเป็นปีๆแล้วล่ะสำหรับใครที่ฝึก
ขอโทษครับผมพูดผิด <laughs> โอเค
ที่ไม่ได้ว่า
ห มายถึงว่าแบบเป็นระยะแรกระยะเตรียมตัวของ
เป็นระยะแรกระยะเตรียมตัว
เออเออเออ
พี่ฮั่นระยะเตรียมตัว
โอเค
อืม
ก็คือพอเราฝึกมานานแล้วทุกอย่างเนี่ยมัน วันนี้มันวันที่เราจะแสดงความสามารถ
อืม
ครับผมก็คิดเลยว่าเฮ้ยเรามาทำสิ่งที่เรารักเรามาทำสิ่งที่เรามีความสุขเรามีความสุขกับอะไรเราอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นแล้วแสดงความสุขออกไปแล้วทุกคนจะรับสารนี้ได้เองครับ
อืมอ่าหมอฤทธิ์ค่ะหัวเราะคิกคักคิกคัก
ครับก็ของฤทธิ์ก็จะบอกยากหน่อยนะเพราะฤทธิ์ก็มาด้วยหน้าตานะฮะ
เออ
กล้าเนาะครับ
จริงจริงจริงริทหล่อมาก
ครับ ครับ ชอบโอ้โหพี่
เฮ้ยพูดจริงพูดจริง
ไม่ก็คืออองฤทธิ์อยากจะย้ำเรื่อง
อะไร
น้อยใจพี่พีเคอ่ะ
อ่ะต่อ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 
ครับก็
โอเคโอเคโอเค
เขาดูขำสะใจนะ
ของฤทธิ์
แต่พี่ไม่ได้คิดความหมายอื่นนะ
พอแล้ว ครับของฤทธิ์ก็อยากจะเน้นเรื่องความเป็นตัวเองมากกว่า
อืม
นะครับก็คือตอนมาประกวดเนี่ยก็คืออย่าไปคือเหมือนว่าเรามีอะไรที่เป็นตัวของ
อย่าไป
อย่าไปตอนมาประกวดนี่อย่าไปใช่ไหม
เรา
คือตอนประกวดนี่อย่าไป
จะให้มาหรือจะไม่ให้มาครับ
เอ๊ะยังไง
ให้มา
ตอนประกวดเนี่ยอย่าไปตื่นเต้นหรืออย่าไปหาแนวทางของคน
ให้มา
อ๋อ
อื่นมาเป็นของตัว
อย่าไปเอาแนวทาง
เอ
เอง
คนอื่นมาเป็นของตัวเอง
อ
ขอบคุณดิวมากครับขอบคุณดิวมาก
คือ ถึงเรา
ขอบคุณพี่ดิวค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณดิวมาก
ที่แปลภาษาคนที่เป็นคนให้ครับ
ฮะ
ครับก็คือพยายามเป็นตัวของเรานี่แหละแล้วก็อย่าไปเลียนแบบหรือว่าอย่าไปทำตามแนวทางคนอื่นเพราะว่าถึงมันจะเขาเรียกว่าอะไรถึงแบบถึงเราจะแบบว่าเอ้ยทำแบบนักร้องคนนี้ดีกว่าถึงทำแบบดาราคนนี้ดีกว่าอาจจะแบบเข้ารอบเหมือนเขาเท่เหมือนเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปสักระยะหนึ่งแล้วก็มันก็ไม่ใช่ตัวเราเองมันก็ไม่ใช่อะเนาะ
คนเหรอ
อืมจริง
มันจะอึดอัดเปล่า
ใช่จริงๆแล้วนี่ความเป็นตัวของตัวเองนี่ชนะใจพี่โจพี่มาพี่เพชรเลยนะเพราะว่าแต่ละคนนี่มีเอกลักษณ์ของตัวเองหมดเลย
ใช่ใช่
อืม
จริงอย่างพี่โจพี่มาพี่เพชรนี่จะชอบมากทรงผมของพี่ดิว
ๆครับ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรให้ฉายาว่าอะไรคะ
อ่าก็ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้เขาเรียกผมว่าอะไรแต่ตอนนั้นผมทำ
เดดล็อก อ๋อ
dreadlock
เออฮะ
แล้วเขาก็บอกอุ้ยเธอเป็นคนที่ทำตัวสกปรกแต่ยังดูดี
อืม
ใช่ไหมแล้วดังอ่ะ
โอ้ก็
โอ
อืม
ขอบคุณขอบ้คุณมากครับ
แล้วอย่างพี่ฮั่นนี่คือแบบว่าส่วนของ dance เต็มที่เลยคือแบบถ้า week dance นี่คนที่จะแบบจับตามองพี่ฮั่นเลยจริงๆ
อืม
เออ
ตอนออดิชั่นเต้นตั้งแต่เปิดประตูเข้าห้องออดิชั่น
แล้วมันเดินเลยเกือบเต้นลงรถตู้แล้วนะ
เดิน เดินเข้ามา
เนี่ยจะมาวิทยุเนี่ยเต้นลงรถตู้มา
เอาเหรอ
ใช
แล้วเนี่ย
จริง
่
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาและอย่างพี่ลินนี่ก็เป็นความน่ารักใสๆ
ครับ
เป็นตัวตลก
อ่า
เป็นตัวตลก
ตั้งแต่
โอ้ย
อ่ะพูดถึงคุณสมบัตินิดนึงละกันว่าใครที่อยากจะมาสมัครมีอายุอะไรยังไงเท่าไหร่ค่ะ
15 ถึง 25 เนาะอายุ
15 ถึง 25 ใช่
ครับ
นะครับแล้วก็แต่งตัวมาครับ
คงไม่มีใครแก้ผ้ามาหรอกครับพี่น้องครับ
แล้วใครจะไม่แต่งตัวมา
ไม่อันนี้อยากบอกอีกนิดนึงคือสำหรับน้องๆที่อายุยังไม่ถึง 20 ปีบริบูรณ์ครับผมก็ต้องมีหลักฐานยืนยันการสมัครจากผู้ปกครองมาด้วย
ค่ะ อืม
อ๋อใช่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 
ก็คือก่อนที่จะมาสมัครเนี่ยก็คือสำหรับใครที่อยากจะได้หลักฐานยืนยันการสมัครเนี่ยนะครับผมก็เข้าไปที่ www.gmember.thestar.com นะครับผมแล้วก็เข้าไปที่เว็บแอคของ
ครับ
Exact
ครับ
ถูกต้องครับผม
exact.co.th/thestar9
ครับ
ใช่แล้วครับผมก็เข้าไปโหลดใบสมัครมาไม่ใช่โหลดใบสมัครสิใบยืนยันจากผู้ปกครอง
แล้วไป ไป
แล้วก็ให้พ่อแม่เซ็นรับทราบ
ใช่
ใช่
ว่าจะมา
ครับผมเตรียมรูปถ่ายด้วย
แล้วไปสมัครที่ไหนครับพรุ่งนี้
ไปสมัครที่โรงแรมเจริญธานีครับผม
เวลากี่โมงดีพี่
อืม
9 โมงเป็นต้นไปครับ
แต่ว่าให้โผล่ไปก่อนหน้านั้น
คือควรจะไปก่อนนะเนาะ
คุณจะไปก่อนเพื่อไปรอใบสมัครไง
ควรจะไปก่อนเพราะว่าคนไปรอกันเยอะครับ
ขอย้ำหลักฐานการสมัครอีกทีหนึ่งคือต้องมีรูปถ่าย2ใบ
อืม โอเค
อืม
ครับผม ขนาดโปสการ์ดนะครับผมครึ่งตัวเห็นหน้าชัดเจนหนึ่งรูปครึ่งตัวบนนะครับเห็นหน้าด้วยนะฮะ
ค่ะ
โอเคเขาสกัดไงเมื่อกี้
หลายๆที่เขาถามไงครึ่งตัวล่างหรือเปล่า
เอา
จะเล่นแล้ว
บางคนถ่าย
ก่อน
กัดจะเล่นแล้ว
ข้างล่างไปบอกว่าดิฉันขาสวยค่ะไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้
มีจุดขายที่ขาค่ะแต่อยากดูหน้าก่อนหรือเปล่า
เออ โอเคโอเคแล้วก็มี
แล้วก็อีกรูปหนึ่งคือเต็มตัวหนึ่งรูป
โอเคสำหรับบัตรประชาชนด้วย
บัตรประชาชนตัวจริงนะครับ
ตัวจริง
โอเคนี่ก็สามารถเป็นเอกสารการรับสมัคร
อืม
ใช่
ที่แบบว่าเอาไปสมัครในวันพรุ่งนี้ก็เตรียมไปให้พร้อมเดี๋ยวปิดท้ายนิดนึง
ถูกต้อง
ครับ
Live Live
ลิฟต์
Live to Dance ครับ
to Dance วางแผน
ครับ คิดก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ต่อ
สั่นเลยทีเดียวเซียว
ครับผม
ครับ
เชียว
อะไรครับ
อ่ะเอาใหม่
วางวันไหนใช่ไหมครับ
Action วางแผนวันไหนคะ
โอเคครับ
วางแผน
วางแผนไม่ได้วางแผนครับ
วางแผงวันที่7โอเควางแผงวันที่7ธันวาคมครับผมแล้วก็วันที่15ธันวาคมเนี่ยก็จะมีเป็น Live to Dance Party ครับก็ยังไงใครที่รักความสนุกสนานก็มาเจอกันได้ครับผม
ปาร์ตี้ โอเคนะคะ
ครับ
อ่ะสุดท้ายละ
ครับผม
ฝากผลงานกันเลยแล้วกันนะคะ
ครับผมสำหรับของผมก็ขอฝากซิงเกิลนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำครับแล้วก็ส่วนอัลบั้มเนี่ยจะปล่อยออกมาประมาณปลายเดือนมีนาปีหน้าได้ฟังกันแน่นอนครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับผม
ค่ะ พี่ฮันค่ะ
ครับผม
พี่ฤทธิ์ครับ
พี่ฤทธิ์ครับพี่ฤทธิ์ท่านคนแรกเลย
เอาเหรอ
โอเคครับได้
เอาฝากผลงานเหรอ
อ๋อเออฝากผลงานไง
เอาฝากเลยครับเมื่อกี้เขายังไม่ฝากอีกเหรอ
ยังพี่ฮันยังเอาพี่ฮัน
โอเคครับครับพี่ฮั่นครับ
อ่ะ
โอเค
โอเคครับ ผมละงง
ผมก็งงกับต้นน้ำจริง
โอเค ขอก็ฝากอัลบั้ม Live to Dance ไว้ให้ทุกคนด้วยนะครับสำหรับคนที่รักความสนุกอัลบั้มนี้เนี่ยสามารถแบบ
โอเค
ฝากไว้ให้
ว่า กลับไปกันเฮ้ยไปเอางงละไปสนุกกันได้ข้ามปีกันไปเลยนะครับก็ดาวน์โหลดได้แล้วดอกจัน1232899ครับผม
โอเคเอาผลงานของพี่ฤทธิ์ค่ะ
ก็ขอฝากอัลบั้ม Live and Set ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ผมไม่ได้เตรียมมาครับ
นานแล้วนานแล้วนานแล้วครับก็ตอนนี้ก็เรียนครับพี่ครับ
ติดตามการเรียนด้วยนะครับ
ติดตามการเรียนดูว่าเกรดเฉลี่ยจะเป็นยังไง
ผลงานต่อไปจะมีอะไรก็
ก็ต้องติดตามกันว่าปิดเทอมเงี้ยเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ก็จะรับอีเวนต์อย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์ครับแล้วก็ปิดเทอมทำอะไรได้บ้างก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปใช่
โอเคนะคะวันนี้ก็
ทำอะไรได้บ้าง
สุดๆนะคะสนุกสนาน1 ชั่วโมงเต็มอิ่มนะคะกับพี่เดอะสตาร์ทั้ง3 ปีคนละรุ่นเลยหรือเปล่าคะ
คนละรุ่นโอ้อยู่รุ่นเดียวกันยากครับ
คนละรุ่นเลย <laughs> นะ
กินกันไม่ลงใช่ไหมกินกันไม่ลง
โอเคยังไงขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้พี่ดิวกลับเลยเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเจอ
ใช่ครับผม ขอบคุณครับ
นี่นั่งรถทัวร์ไปนะเดี๋ยวนั่งรถทัวร์
พี่ฮั่นแล้วก็
ได้ ก็ว่าเสียค่ารถมารับลิฟต์หมดแล้วนะ
อ๋อเหรอโอเคยังไงก็ขอบคุณด้วยสำหรับพี่ฮั่นแล้วก็พี่ฤทธิ์แล้วก็พี่ดิวนะคะเดี๋ยวยังไงมีโอกาสคงจะเจอกันอีกเดี๋ยวส่งท้ายอีกหนึ่งเพลงบรรยากาศชวนเพลียงพล้ำ
ครับผม ขอบคุณครับผม
โอเควันนี้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวลาไปพร้อมๆกับพี่ทั้ง3คนเลยพี่หมายพี่มะเดี่ยวก็ไปเหมือนกัน
ครับผมเจอกับ
ครับ
คงจะไม่อยู่
ผมอีกที่ 3 ทุ่มฮะ
ครับผม
โอเควันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัสดีครับ
ับ